เจอแท็กซี่อยู่คันพี่หน้าตาไม่ค่อยรับแขกเหมือนกันนะมันขับจอดดูดบุหรี่ด้วยผมบอกพี่ขับแท็กซี่อย่าดูดบุหรี่นะครับพี่เดี๋ยวตำรวจเขาจับเอาเขาก็ทิ้งบุหรี่ถามไปไหน ผมก็บอกผมจะไปบางบัวทองบ้านอยู่บางบัวทองเขาบอกโอเคขึ้นรถขึ้นรถเสร็จผมก็ง่วงผมก็เผลอหลับ สักพักเลยมันปลุกเฮ้ยเฮ้ยถึงแล้วผมก็ เฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังนะที่ไหนอะพี่มันบอกมาบุญครอง บอกเฮ้ยบ้านอยู่บางบัวทองมาไม่บางบุญครองเนี่ยไม่ใช่เขาบอกอ้าวไม่รู้นี่หว่ากูฟังผิดเอางี้แล้วกัน นี่ก็เที่ยงเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะไปสำเพ็งหน่อยพี่ไปสำเพ็งแล้วกันผมจะไปซื้อของ นั่งรถไปต่อเอกมากดมิเตอร์ต่ออืมลา ตื่นมาเสร็จมากระปุกเฮ้ยถึงแล้วผมก็ เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะสำเพ็งนี่ที่ไหนอะ มันบอกอ้าวกูกูคิดว่ามึงให้มาส่งซอยหมอเหลง บอกไม่ใช่พี่มึงยังไงเนี่ยมึงจะโกงค่ามิเตอร์กูหรือเปล่ามันบอกอ้าวพูดอย่างนี้อยากมีเรื่องเหรอลงจากรถเลยพี่ก็มีเรื่องก็จะต่อยกันคนมาห้าม ผมบอกเอางี้กัน ไปโรงพักกับกูกูจะแจ้งความมึงโกงค่าแท็กซี่กูมันบอกไม่ว่าง ช่วงนี้กูต้องไปส่งรถอุดมสุข โอเคอุดมสุขไปก็ได้เดี๋ยวเจอสอนอแถวนั้น แจ้งความมึงจริงเอาเบอร์โทรศัพท์มึงมาผมก็จดเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวไปเจอกันสอนอพระโขนง สักพักหนึ่งผมก็นั่งแท็กซี่อีกคันไปต่างคนต่างไปผมไปรอมันสองชั่วโมงกว่าเกือบห้าโมงเย็นนะพี่ ผมก็ไอ้นี่ต้องโกงกูแน่ผมก็โทรศัพท์ไปหามันเฮ้ย มึงคิดจะหนีกูเหรอนี่กูมารอมึงสอนอพระโขนงนี่สองชั่วโมงกว่า มันบอกอ้าวขอโทษกูได้ยินว่าสอนอสำโรง